ท่านเจ้าอาวาสและท่านก็เป็นเจ้าคณะตำบลด้วยเนี่ยนะครับอำเภอหนองหินถูกพระลูกวัดแทงเนี่ยนะฮะบาดเจ็บสาหัสโดยวันนี้ทางผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่าที่วัดภูคำน้อยคีรีเขตอยู่ที่จังหวัดเลยคุณผู้ชมครับดูจุดเกิดเหตุครับปรากฏว่าทางเจ้าอาวาสถูกพระลูกวัดแทงได้รับบาดเจ็บโดยพระลูกวัดชื่อว่าหลวงพี่แมวเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะโดยเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นทางด้านของเจ้าหน้าที่เขาได้รีบนำตัวเจ้าอาวาสไปส่งโรงพยาบาลแล้วก็พบว่าท่านเจ้าอาวาสถูกแทงเข้าที่ใต้ราวนมเห็นบอกว่าอาวุธมีดเนี่ยแทงเข้าไปทะลุปอดเนี่ยนะฮะล่าสุดหลังจากเกิดเรื่องคุณผู้ชมครับพระลูกวัดคือหลวงพี่แมวถูกจับมันมีนาทีตอนจับด้วยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไหนดูภาพเป็นนาทีตอนจับในแมวหน่อยนะฮะ
ค่ะหลังจากเกิดเหตุนะคะทางด้านของหลวงพี่แมวก็ไปที่บ้านพ่อของตัวเองซึ่งอยู่ไม่ห่างจากทางด้านวัดสักเท่าไหร่เนี่ยนะคะอันนี้ตอนที่ตำรวจกับนำตัวทางด้านของหลวงพี่แมวไปทำแผนนะคะแต่ตอนที่จะจับเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจไปที่บ้านพ่อของหลวงพี่แมวค่ะซึ่งไปสอบถามกับคุณพ่อว่าเนี่ยหลวงพี่แมวอยู่ที่นี่หรือเปล่า
นี่ฮะและยังไงต่อครับเมย์
เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยใส่เสื้อสีน้ำเงินด้านหลังเนี่ยก็เลยเดินตามคุณพ่อเนี่ยเข้าไปเจอหลวงพี่แมวค่ะที่นั่งอยู่
นี่คือหลวงพี่แมวคนที่แทงเจ้าอาวาส
ใช่ค่ะ
แล้วก็แน่นอนที่สุดคุณผู้ชมครับตอนที่ไปถึงเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยเปิดภาพท่านเจ้าอาวาสที่บาดเจ็บที่โรงพยาบาลคู่ขนานกันขึ้นมาด้วยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมแมวถึงต้องแทงเจ้าอาวาสแมวอ้างว่าถูกเจ้าอาวาสต่อว่า
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องไปยืมเงินโยมนี่ฮะอันนี้ตอนตำรวจบุกไปจับเลยเนี่ยนะฮะ แล้วเจ้าตัวเนี่ยก็ยังขอดูดบุหรี่อยู่ด้วยล่าสุดหลังจากเกิดเรื่องคุณผู้ชมครับกลับมาตรงนี้จริงๆแล้วตอนที่เจ้าอาวาสเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะท่านโดนแทงอาการสาหัสปรากฏว่ามีชาวบ้านชื่อว่าคุณสมเด็จคุณสมเด็จเนี่ยเป็นคนที่เข้าไปช่วยเจ้าอาวาสเนื่องจากพระลูกวัดโทรศัพท์มาบอกคุณสมเด็จว่าเจ้าอาวาสโดนแทงแล้วดูวงจรปิดหน่อยมันจะเห็นวงจรปิดคนที่เข้าไปช่วยพระเนี่ยกำลังจะออกจากบ้านเพื่อจะไปรับเจ้าอาวาสหลังจากถูกแทงเป็นยังไงครับเมย์
ค่ะ ใช่ค่ะ หลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะคะตอน 6:30 น.ช่วงเย็นของวันที่ 23 กันยายนคนที่วัดก็โทรมาหาทางด้านของคุณสมเด็จซึ่งก็เป็นลูกศิษย์ของพระเจ้าอาวาสที่ท่านได้รับบาดเจ็บด้วยพอรับสายเสร็จนะคะทางด้านของคุณสมเด็จก็วางสายหลังจากนั้นก็ขับรถปิกอัพของตัวเองออกจากบ้านพักค่ะเพื่อจะไปรับท่านเจ้าอาวาส
นี่ โดยวันนี้เองคุณผู้ชมครับเราได้คุยกับคุณสมเด็จเนี่ยนะฮะก็ถามบอกคุณสมเด็จแล้วปมมันเกิดอะไรหลวงพี่แมวทำไมถึงกล้าแทงเจ้าอาวาสคุณสมเด็จบอกว่าเอาจริงเลยน่าจะมาจากเรื่องที่ทางด้านหลวงพี่แมวไม่พอใจเพราะว่าก่อนหน้านี้เจ้าอาวาสเนี่ยไปตำหนิเนี่ยนะฮะส่วนวันนี้ถ้าดูจากสถานการณ์ท่านเจ้าอาวาสที่บาดเจ็บไปเยี่ยมเจ้าอาวาสเห็นบอกว่าตอนนี้ท่านมีสติแต่ยังไม่สามารถพูดได้เพราะหลวงพี่แมวแทงจนกระทั่งแผลลึกแล้วเสียเลือดเยอะ
บ้างหลังจากที่ถูกแทง
ก็ เงียบเลยได้แต่อื้ออื้ออื้อ
พูดได้แต่ว่าไม่ได้แต่มีสติ
ไม่ได้ มีสติเยอะก็อื้ออื้อก็ไอ้
ค่ะ
เพี้ยที่ไม่ใช่เด็กวัดหรอกก็เด็กที่คุ้นเคยกับ เขาก็นับถือว่าหลวงพ่อหลวงพ่อ
แล้วตอน
ก็เรียกไปเรื่อยๆก็เรียกไปตามทางตาก็ทั้งฝนตกก็ไปร้อยกว่าทางก็ไม่ค่อยดี
ค่ะ
ก็หลวงพ่อมนก็ติเตียนเลี่ยง
คุณผู้ชมครับกลับมาตรงนี้ฮะล่าสุดเนี่ยนะฮะหลังจากที่ไอ้หมอนี่คือเจ้าแมวเนี่ยนะฮะแทงเจ้าอาวาสเกือบตายเราไปเจอเจ้าตัวตัวจริงเสียงจริงแล้วนะฮะหรือว่านายราชันศึกมาเป็นที่เรียบร้อยเข้าใจว่าน่าจะได้ประกันตัวออกมาไหนดูหน้าจริงๆเขาหน่อยสิฮะปรากฏว่าวันนี้ตอนที่เราเดินทางไปถึงที่บ้านคุณผู้ชมฮะนายราชันเองเปิดใจกับทางผู้สื่อข่าวแล้วเอายามาโชว์ด้วยนะฮะนี่ถามบอกเป็นอะไร
ค่ะ ค่ะ
ป่วยจิต
ค่ะ
นี่ฮะป่วยจิตขึ้นมาทันทีเลยเปิดภาพตอนที่โดนตำรวจไปบุกจับบ้านเอาขึ้นมาให้ดูพร้อมกันเพราะตอนที่โดนไปจับแกยังใส่ผ้าเหลืองเอามาเทียบกันให้ดูหน่อยฮะแต่ตอนที่เราไปเจออันนี้สะบัดผ้าเหลืองเป็นที่เรียบร้อยเราก็ถามบอกไหนป่วยจิตเหรอรักษาจริงหรือเปล่าเขาบอกจริงแล้วตอนเกิดเรื่องเลยเนี่ยณตอนนั้นกำลังนั่งกินน้ำกันอยู่กับพระสามรูปเจ้าอาวาสยังไม่มาร่วมกินน้ำปานะด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดยอมรับเนี่ยนะฮะมีปากเสียงกับเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสมาต่อว่าขึ้นมึงขึ้นกูแล้วก่อนที่เจ้าอาวาสจะท้าทายผมบอกถ้ามึงเป็นลูกผู้ชายลุกขึ้นมาเคลียร์กับกูเขาอ้างนะเจ้าอาวาสหยิบมีดจะใส่เขาก่อนเขาก็เลยเอามีดแทงสวนกลับไปถามว่าสำนึกบ้างไหมเจ้าตัวเองบอกเนี่ยนะฮะว่าวันนี้สำนึกเพราะเจ้าอาวาสเหมือนพ่อคนที่สองส่วนผมบวชมา11พรรษาถ้าเจ้าอาวาสออกวัดผมจะไปกราบขอขมา
อืม ค่ะ
เจ้าอาวาสเพิ่นขึ้นมายามใดนั่นก็ บ่รู้นั่นนะคือแยกย้ายกันกลับกุฏไผกุฏมันแล้วเพิ่นก็เลยถาม เรื่อง เพิ่นเว้ากันเรื่องยืมเงิน 2,000 จาก โยมแม่ฮักนี่ละเพิ่นขัดเว้าเสียงดังแบบท้าทาย ตอนแรกหันเพิ่นขัดสิย่างขึ้นไปเอาน้ำแดงมาฉันซื่อๆบ่ได้จงใจว่าสิขึ้นไปฟังพอได้ยินก็เลยยืนฟังเพิ่นแหยะมาเห็นเฮาหน่อยนึงเพิ่นเลยส่งเว้าเสียงดังก็เลยย่างลงมาเอามีดที่วางอยู่กับติกน้ำร้อนไปนำพอขึ้นไปนั่งเพิ่นก็ เว้าท้าทายว่าถ้าเกิดมึงเป็นลูกผู้ชายมึงก็มาเคลียร์กันโลดมานั่งคุยกันโลดนะก็เลยขึ้นไปนั่งฟัง ขึ้นไปนั่งฟังก็เว้ากันถกเถียงกันอยู่บืดนึง ถกเถียงกันอยู่บืดนึงเพิ่นก็เลย คว้าเอามีดบางนั่น เดให้เฮา ว่าเอาถ้ามึงใจเอามีดนี่ปาดคอกูโลด เพิ่นก็ย่างมาใส่ ก็เลยลุก
ผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเขากำลังอ้างว่านี่คือคนร้ายนะฮะที่เปิดใจกับเราเขาอ้างว่าเจ้าอาวาสด่าเขาเจ้าอาวาสจะเอามีดแทงเขาก็เลยแทงก่อนตัดไปที่กุฏิเจ้าอาวาสและพระในวัดเราไปเจอหลวงพี่ติ่งเราบอกหลวงพี่ติ่งความจริงคืออะไรกันแน่หลวงพี่ติ่งวันนี้ยืนยันกับเรานะฮะและพาไปดูกุฏิจุดที่ทางด้านของไอ้เจ้าแมวมันแทงเจ้าอาวาสบอกว่าจริงๆแล้วคุณผู้ชมฮะเจ้าอาวาสท่านเป็นคนดีมากแล้วเปิดภาพไอ้เจ้าแมวเอาขึ้นมาคู่ขนานกันด้วยวันนี้ที่เราไปเจอเจ้าแมวที่สึกแล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ทางหลวงพี่ติ่งบอกกับเราว่าจริงๆแล้วเนี่ยนั่งกันกินน้ำกันอยู่เนี่ยนะตอนเย็นปรากฏเจ้าอาวาสเนี่ยก็ไปเตือนเจ้าแมวบอกแมวไปยืมเงินโยมอุปถากมา 2,000 ได้ยังไงปรากฏแมวมันโกรธฮะเกิดการถกเถียงกันมันกลับไปกุฏิกลับไปก่อนนะฮะแล้วหลังจากนั้นมันย้อนกลับมาใหม่เอามีดมาแทงเจ้าอาวาสทันทีแสดงว่าเจ้าอาวาสไม่ได้แทงมันไอ้นี่แทงก่อนเลยฟังเสียงหลวงพี่ติ่งฮะ
สี่รูป เจ้าวาดท่านนั่งตรงนี้ แล้วก็ผมนั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็มีหลวงพ่ออีกองค์หนึ่งนั่งอยู่ตรงนั้น ตอนนี้แรกคนก่อเหตุอยู่จุดกุดข้างหน้านู่น
จบเรื่องนี้คุณผู้ชมครับเราไปไวนะฮะ